วันนี้ลูกค้าไลน์เข้ามาบอกว่าปั้มน้ำมีปัญหา เราจะพาช่างเข้าไปดูและแก้ปัญหากันครับ
วันนี้มีภารกิจไปดูปั๊มน้ำให้ลูกค้า ทีมไหนจะรับอาสา
อ่า
ทีมลูกเจี๊ยบครับ
ช่างหลุยหายไปไหน
มาแล้วครับ ช่วงนี้ธุรกิจรัดตัวครับ
ทำอะไรธุรกิจถึงรัดตัว
เป็นช่างทำเข็มขัดครับ
ของผมธุรกิจลัดติ้วครับ
ธุรกิจอะไรรัดติ้ว
พาดเกี่ยวครับ
ตลกเนาะ
ไหนเนาะ อ้าวหลังนี้นะ
สวัสดีครับ มาดูปั๊มน้ำครับผม
มาดูปั๊ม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  ผมมาดูปั๊ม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 ครับ
ปั๊มน้ำอาการเป็นยังไงนะครับ
เดี๋ยวเปิดให้ดู เบื้องต้นเราต้องเอา ทางต้นไม้ออก
อ๋อเบื้องต้นเลยนะ มา อาการ เดี๋ยวขอยกไปทั้งลูกเลยนะครับ
ครับ
เอาถอดเลยช่างลุย สรุปเป็นอะไรเสียช่างลุย
ใบพัดลม
ใบพัดลมข้างใน
ระบายความร้อนครับ
มันเป็นอะไรนะ
แตกครับ
แตกก็ไหนตัวอย่าง
ตัวอย่าง
เนี่ยอ๋อตัวนี้ที่มันแตกนะ
ครับ
โอเคเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว
เปลี่ยนแล้วครับ
อ่ะโอเค มาถึงบ้านลูกค้าอีกรอบแล้วครับ รอบนี้จะมาใส่ เสียงแมวใช่ไหม ใช่เสียงแมวไหม มาอีกรอบครับสวัสดีครับ มีงูปลอมไหมเอาไปเล่นมุกงูปลอมหน่อย ไม่มีนะ มาฟังเสียงตอนแรกกับตอนนี้ต่างกัน ปกติแล้วไหม
ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับ ปกติดีใช้ได้ปกติ ขอตัวกลับครับ
เพียบพร้อมอิเลคทริก แหล่งศูนย์รวมเครื่องใช้ไฟฟ้าสำหรับคุณ สินค้าเขาดีและราคาถูก บวก